แทบจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แล้วสภาพภายในก็ดีเหมือนกัน ก็คือเป็นกระบะหรูระดับหนึ่งเลย ที่หลาย ๆ คนมองภาพลักษณ์เขาว่าหรู แล้วก็นี่เหมือนกันครับ โป่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่มีแตกหัก คุณต้องมาดูตัวจริงนะฮะ สภาพเบาะดีนะฮะ ปีกเปิกยังไม่ล้ม สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้อยู่กับ Ford Ranger 2.2 ดีเซล แล้วก็สีโปรดปรานของผมมาก สีแดง แล้วก็ผมซื้อโป่งมาให้เลยรอบคัน ยังไม่เคยผ่านการใช้งานหรือลุยที่ไหน ผมติดให้คุณเองกับมือของผมเอง แล้วคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ ปีเนี่ยปีอะไรรู้ไหม 2015 นะฮะทุกคน แล้วคันนี้ผมบอกเลยว่า เป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก คือราคาก็ดี ทุกอย่างดีหมด แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบสีแดงก็คือไม่ชอบเลย แต่ผมเป็นคนชอบสีแดงมาก ถึงแม้ใครจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปซื้อสีแบบนี้ มันเรื่องของผมเว้ย มันตังผม ผมจะซื้อมาขาย คันนี้ติดอย่างเดียวก็คือสีอาจจะแจ๊ดไปหน่อย ถ้าใครไม่แคร์สี แคร์แค่การใช้งานปีใหม่อะไรเงี้ย คุณมาเอาไปเลย อันนี้ Ford Ranger นะฮะ ราคาเท่าวีโก้ตัวแรกด้วยนะฮะ คุณมาเอาตัวปี 2015 มันไม่ดีกว่าหรือนะ ไปดูไฟกันเลยดีกว่า ไฟหน้าใสกิ้งไม่ต้องขัดอีกแล้ว ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน ไฟสปอตไลท์ใสกิ้ง ไม่ต้องขัดอีกแล้ว ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน กระจังหน้าโครเมียมนะ โลโก้ยังอยู่ครบ ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งหมดเลยนะ ไม่แตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ สีแดงอย่างเงาวิ้งเลยนะฮะ เป็นแดงโรงงานไม่ใช่แดงมาทำกันเอง นี่โป่งที่ผมบอกนะ โป่งของใหม่หมดเลย ล้อฟอร์ดนี่อย่างสวยเลยล้อนี้นะ ดูแข็งแกร่งแข็งแรงมากนะฮะ แต่ถ้าใครบอกคนบอกว่า เอ้ย เอาไปเปลี่ยนล้อเท่ไหม โอ้โห นี่มันสุดๆไปเลยนะแจ้ เยี่ยมไปเลยนะ แล้วก็นี่มีบันไดให้ บันไดก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็อันนี้ครับ นี่ไม่มีแตกหักเลย ปกติจะต้องแตกตรงนี้ อันนี้ไม่มีเลยนะฮะ แล้วก็นี่เหมือนกันครับ โป่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่มีแตกหักนะ สภาพใหม่ล้อสวย แล้วก็มีกันชนท้ายให้นะ แล้วก็มีครอบสีดำนี้สภาพดียังอยู่เลย แล้วก็มาดูแม็กไลเนอร์กัน โอ้โห แทบจะไม่ได้ขนของหนักแค่เก็บความสะอาดอย่างเดียวนะทุกคน สำหรับใครที่อาจจะไม่สันทัดรถปีเก่าเพราะกลัวหลาย ๆ อย่าง เพราะอาจจะดูแลรถไม่ได้ แต่ก็งบไม่มากเท่าไหร่ คุณมาเอาคันนี้เลย แค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณยังใช้ส่งภรรยาส่งลูก ส่งเมีย แล้วก็ Ford Ranger เนี่ยเป็นแบรนด์หรูอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเป็นกระบะหรูระดับหนึ่งเลย ที่หลาย ๆ คนมองภาพลักษณ์เขาว่าหรูนะ แล้วก็คุณจะเอาไปทำงานเสริมก็ได้ ถึงแม้ว่าจะใส่ของไม่ได้มากเท่าแคป แต่อย่างน้อยคุณก็มีครอบครัวสามารถพกพาภรรยาลูกเมียปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของคุณไปได้นะฮะ โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โป่งดูดี detail อะไรครบหมดเลยนะ ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึง perfect มาก แล้วก็ ช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดี แทบจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แล้วสภาพภายในก็ดีเหมือนกันนะครับ จะมีตรงนี้นะที่ผมจะทำความสะอาดให้นะครับ ที่ย้อยๆอยู่ตรงนี้นะ ด้านนี้บันไดก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกัน เสาอากาศข้างบนมีให้ไม่ได้หายไปนะ หรือใครจะบอกว่าพี่ผมไม่ชอบเลยขอถอดทิ้งได้ไหมได้ถอดทิ้งไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันยังอยู่ครบไม่มีแตกหักโอเค อันนี้เนี่ยอยู่ครบไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี รอยเบียด ไม่มีแตกลายงานะ อยู่ครบสภาพดี perfect เยี่ยมนะครับ โอเคไปดูภายในกัน วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบรรยากาศที่เต็นท์เครียดหน่อย ผมก็เลยต้องทำตัวผมให้ไม่เครียดเท่าไหร่ เมื่อวานก็เครียดมากนะ ลูกค้ามา5รายจบไป3ประมาณนี้ นะภายในก็สภาพดีนะ คอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักเลย นะฮะมีแอร์แบ็กคู่หน้า ช่องแอร์เนี่ยยังอยู่ครบ นะครับ แล้วก็จอเนี่ยยังอยู่ครบนะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติ โซนวิทยุนะครับ ปุ่มอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบ ไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะเอ้ย จะมีถลอกตรงนี้อย่างเดียว นะใช้งานบ่อยอยู่แล้วตรงนี้นะครับ นอกนั้นปุ่มครบ แอร์เนี่ยปรับเนี่ยเกลียวเป็นเกลียวเลยนะครับ เกลียวเป็นเกลียวเลยผมบอกเลยนะ ที่จุดบุหรี่ยังอยู่นะฮะ แล้วก็ หัวเกียร์เนี่ยนะฮะอันนี้อะไรเนี่ย เทปใสนะครับ ก็สภาพหนังอะไรอ่ะ ผมว่ายังใช้งานน้อยมาก กระจกตรงนี้ไม่มีแตกเลย สภาพหนังตรงนี้ดูดี พลาสติกตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหักเลย พลาสติกตรงนี้สภาพดีมาก แล้วก็โซนตรงนี้ สะอาดไม่มีฉีกขาด แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จับแล้วไม่มีหลุดลอกออกมานะเบรกมือ แล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยยังไม่มีรอยเหงื่อใครทำให้โซนหนังตรงนี้ซีดเลย แล้วก็ที่ใส่ของไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกหัก ใช้งานได้ปกติ ช่องใส่แก้วนี้สะอาดมาก ไม่มีสึกหรอเลย โอเค แล้วก็อันนี้ที่ใส่แว่นนะครับ สภาพดี แล้วก็ไฟติดหมดนะฮะ โอเค ด้านนี้พลาสติกไม่มีแตก เปิดมากระจกใสสะอาดที่สุดเลย คือคุณเคยเปิดหรือไม่ผมไม่รู้ แต่ใสมาก ผมไม่ทำความสะอาดปิดแล้ว ปิดแม่งเลย นะ สภาพดีทั้งสองด้าน โอเค ต่อไปมาดูเบาะกัน คือขอบอกอย่างหนึ่ง ในกล้องเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเบาะผมแม่งซีดว่ะ แต่ความจริงแม่งไม่ซีด คุณต้องมาดูตัวจริงนะฮะ สภาพเบาะดีนะฮะ ปีกเปิกยังไม่ล้ม นะฮะ เบาะไม่มีขาด detail อะไรยังอยู่ครบอยู่เลย แม้กระทั่ง detail ตรงนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าฟอร์ดทำมาเพื่ออะไร นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องลายแบบนี้ แต่เขาให้ความรู้สึกว่าอย่างน้อยก็เป็นเบาะผ้าที่หรูหรา การรอยเย็บอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยหรูหรามากถึงแม้จะเป็นเบาะผ้านะครับ ลิ้นชักก็เปิดใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็เชิงบันไดพลาสติกไม่แตกนะนุชสวยอะ สวยไม่แตกนะ ไม่เคยโดนเหยียบจากคนที่แม่งไม่รักษารถอย่างพวกคุณเข้าใจปะ อย่างเงี้ยแหละสภาพดี โอเค ไปดูนี่กันแผงประตูเนี่ยสภาพดีโครเมียมไม่มีลอก แล้วก็พลาสติกโซนด้านบนไม่มีลอกที่สำคัญที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ไอ้เทาๆเห็นป่ะ ตรงนี้ไม่เคย ผ่านการเห็นเนื้อในเลย ไม่มีนะ detail อะไรยังอยู่ครบหนังอะไรเนี่ยตรงโซนกระจกไฟฟ้าไม่มีฉีกขาด แล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ย ปุ่มยังอยู่ครบ มาครึ่งล่างกันดีกว่า ครึ่งล่างก็เหมือนกันนะครับครึ่งล่างเนี่ยสภาพดี นะลำโพงไม่มีทะลุ นะฮะ ไม่มีแตกหักเลยนะทุกคน โอเคด้านนี้จบแล้วมาด้านนี้กัน โอเคทุกคน สำหรับสภาพด้านหลังเนี่ยแผงประตูเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยหน่อย นะริ้วรอยตรงนี้ตรงคล้ายๆเล็บข่วนยาวลงมานะฮะมีขนแมวนะเป็นขนแมวแล้วก็มือจับโครเมียมไม่ลอกนะสีเทาๆเนี่ยจะมีรอยขีดข่วนด้านบนที่เห็นเนื้อในตรงมุมนี้ข้างล่างไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยที่เห็นเนื้อใน นะครับแล้วก็ หนังไม่มีขาดกระจกไฟฟ้ายังอยู่ครบนะพลาสติกสีดำอะไรอยู่ครบ ไล่ลงมาด้านล่างเนี่ยตรงที่ใส่แก้วน้ำจะมีรอยขีดข่วนหน่อย แล้วก็ลำโพงไม่มีทะลุไม่มีแตกหัก นะใกล้ๆลำโพงยังอยู่ครบ แล้วก็ขอโทษนะอึบ ตรงนี้นะครับสภาพยังดีอยู่ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหักผมบอกคุณเลยจะไม่มีแบบว่าเพื่อนมาเหยียบปึ๊กเป็นรอยไม่มีเรื่องบ้าๆแบบนั้นมาดูเบาะกันดีกว่า สภาพดีนะ เบาะดำเมี่ยมนะครับริ้วรอยรายละเอียดอะไรยังอยู่ครบเลยเบาะไม่มีขาดแม้แต่ข้างหลังยังไม่มีห้อยเลยเห็นไหม ข้างหลังไม่มีห้อยครับทุกคน โอเคเยี่ยมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง สำหรับฝั่งนี้เนี่ย เบาะนะฮะเบาะด้านนี้ก็เหมือนกัน นะเบาะด้านนี้ไม่มีขาดความดำเนี่ยเมี่ยมกว่าฝั่งนี้อีกสะอาดมากด้านนี้ไม่มีคนนั่ง คนนั่งเยอะด้านนี้ด้านนี้ไม่มีคนนั่งเลยสักนิดเดียว แล้วก็เนี่ยครับเชิงบันไดเนี่ยพลาสติกยังอยู่ครบนะไม่มีแตกหัก แล้วก็ไอ้นี่ครับแผงประตูเหมือนกันโครเมียมเนี่ย ยังอยู่ครบไม่มีฉีกขาด แผงประตูเนี่ยพลาสติกอะไรไม่มีรอยขีดข่วนเลยผ้าไม่มีขาด นะแล้วก็หนังเนี่ย ไม่มีฉีกขาดเลย แล้วก็ ปุ่มกระจกไฟฟ้าเนี่ยยังอยู่ครบสีเทาๆเนี่ยอาจจะมีรอยตำหนิตรงนี้นิดนึงนะเป็นรอยเล็บข่วนๆนะครับ พลาสติกตรงนี้ยังอยู่ครบ พลาสติกนี้ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหักพลาสติกด้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหัก แล้วก็ลำโพงไม่มีทะลุไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ perfect เยี่ยมไปด้านหน้ากัน ไฟติด โอเคแล้วก็เบาะเนี่ยเบาะสภาพดี สภาพดีมากนะปีกไม่ล้มนะครับ แล้วมีความสะอาดแล้วก็ detail อะไรต่างๆยังอยู่ครบเลย มาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยหนังนี่สภาพดีสะอาด มีแอร์แบ็กโลโก้ฟอร์ดยังอยู่ครบ นะแล้วก็พลาสติกโซนด้านนี้ยังอยู่ครบเลยรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะช่องแอร์นี่ไม่มีแตกหักเลย โอเคดีดีเยี่ยมแล้วก็ไปดูแผงประตูด้านนี้สวยพอๆกับด้านคนนั่งข้างเลยเฮ้ยแปลกว่ะ มันสวยกว่าด้านหลังได้ไงวะ ซึ่งมันผิดธรรมชาติของรถเกินไปนะ โอเค โครเมียมยังอยู่ครบ นะครับแล้วก็ สีเทาๆเนี่ยอาจจะมีรอยสกปรกนิดหน่อยแต่ไม่ถึงเนื้อในโซนกระจกไฟฟ้าสภาพดีไม่มีแตกหักไม่มีถลอกแผงประตูเนี่ย รวมหมดเลยนะครับ โอเคเยี่ยมไปเลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียว โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่มนุษยชาติ เขาเรียกว่าอะไรพี่อยากจะใช้คำเว่อร์ๆหน่อยนี่แหละคือสิ่งที่โลกนี้ต้องการ ซึ่งมนุษย์ทุกคนกำลังหาสิ่งนี้อยู่มันเป็นอะไรที่มนุษย์ต้องการมากกว่าอาหารและน้ำมากกว่าทุกสิ่งจนผมอยากจะฉีกเนื้อตัวเองออกมามันคือไมค์ครับที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ไมค์58,000 58799เท่านั้นซึ่ง มันจะมีมนุษยชาติบางมนุษยชาติเนี่ย เป็นพวกนักสืบ กำลังจะหาต้นตอว่า สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไมค์เนี่ยมันเป็นของจริงไหม ต้องให้นักวิทยาศาสตร์มาทดลองดู ซึ่งมวลมนุษยชาติแบบนั้นก็กำลังจะคืบคลานเข้ามาหลังจากผมพูดไป นะฮะ 58,000เท่านั้นแล้วคุณสามารถเอามวลมนุษยชาติของคุณเนี่ยมาดูได้ว่ามันเท่านี้จริงไหม นะครับต่อไปไปดูห้องเครื่องกัน พลาสติกไม่มีแตกหัก ทั้งหมดเลย นะครับ ยังอยู่ครบเป๊ะหมดเลย อันนี้ไม่ต้องไปดู นะเพราะไม่ใช่ของมัน นะครับดูไปก็เท่านั้น รอยอาร์คเลยยังอยู่ครบ ข้างในยังอยู่ครบหมดเลย นะทุกอย่างยังเป๊ะหมด นะสำหรับคันนี้โอเคก็ มานี้ สุดท้ายนี้ผมอยากจะถามพวกคุณหน่อย ซื้อรถไปทำบ้าอะไรกัน เอาไปใช้งานโชว์สาว หรือว่าเอาไปโชว์ข้างบ้าน หรือว่าซื้อเพื่อดำเนินธุรกิจตอบคำถามตัวเองให้ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าผมเอาไปหาเงิน ช่วยเหลือครอบไม่ใช่ช่วยเหลือครอบครัวเอาไปให้ครอบครัวนั่งสบาย เอาไปออกต่างจังหวัดคือคุณซื้อรถไปคันนึงเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เอาไปเพื่อ ทำอะไรอย่างอื่นที่ไม่มีประโยชน์ไปจอดทิ้งไว้หรือไปทำอะไรที่ไร้สาระเนี่ย คุณมาเอาคันนี้ไป คันนี้ราคาแค่ 357,000 บาทเท่านั้น ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทได้ถึง 84 งวดนะครับแล้วก็ถามถึงเงินดาวน์เหรอ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่แม่งไม่มีวันหมดอายุ สุดท้ายผมแถมให้ประกันฉุกเฉิน1 ปีเต็มๆถ้าคุณไม่เอาก็บอกผมจะได้เอาให้เจ้าอื่นเขาไปนะครับ แต่คุณสบายใจไว้เลย ผมเป็นคนขี้สงสารเด็กมาก เขาเรียกว่าอะไร กับสตรี ไม่ใช่บางคนบอกเฮ้ยเฮ้ยดอสคุณสงสารแค่เด็กที่เป็นนักศึกษานักเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับพี่ผมไม่ใช่อย่างนั้นผมสงสารหมดทุกคนถูกต้อง ผมสงสารหมดทุกคนนะครับใครที่มีลูกสาวหรืออะไรซื้อรถให้เขาผมให้ W Smart ไปหมดเลย ยิ่งใครบอกภรรยาผมทำงานดึกเนี่ย ผมก็ให้เหมือนกัน นะครับประมาณนี้ โอเคสนใจก็โทรมาเลย 081-519-8985 พี่พรรณดีพรรณรัตน์ 1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook นะครับก็ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ สำหรับใครที่ลองขับเนี่ยยินดีเลยรามคำแหง164ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ทุกคนครับ ผมมีเคสอยากจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งเมื่อวันก่อนคือ2วันที่แล้วใช่ไหม มีลูกค้าผมอะครับเป็นช่างทำสีเนี่ยนี่น่ารักมากนิสัยดีมาก นะครับเขามาเอา Vios ปี 2013 ไปจัดได้เต็มไฟแนนซ์บอกกับปากเองว่าหุยเครดิตดีมากเห็นไหม ช่างสีรับงานรายวันก็เครดิตดีได้จัดรถฟรีดาวน์ได้คุณอย่าไปฟังปากเหม็นๆของใครหรือว่าปากของใครที่แม่งไม่มีประสบการณ์บ้าบออะไรเลยคุณมาลองจัดก่อนไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ได้คุณก็ได้ความรู้ไปนะฮะแต่ถ้าคุณยังไม่ลองและไม่กล้าที่จะมาจัดเนี่ยหรือเชื่อคนอื่นเนี่ย มันก็เท่านั้นคุณก็ไม่ได้ตลอดชีวิตผมว่าทุกอย่างมีทางแก้หมดเอาจริงๆอาชีพทุกอาชีพเนี่ย เขาทำเงินได้แล้วทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะออกรถวะเข้าใจปะก็ตอนนี้แบตใกล้หมดแล้วก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคุยกันวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ